ในเรื่อง Finding Nemo คุณผู้ชมอาจได้เห็นการที่มาลินออกตามหาลูกของเขาเป็นหลักครับ แต่ในเรื่องมันยังมีสิ่งที่เด่นไม่แพ้เนื้อเรื่อง เลยคือตัวละครฉลามยักษ์น่ากลัวนี่ครับ เขามากับรอยยิ้มชวนสยอง และฟันที่ดูเสียวไส้ไม่แพ้กัน ดังนั้นคลิปนี้เราจะไปทำความรู้จักกับฉลามบรูซกันครับ แต่ก่อนไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับให้กันก่อนนะครับ
ฉันจะตามหาลูกฉัน
หวัดดีน้อง
และถ้าใครอยากได้เสื้อการ์ตูนแท้สวยๆ ราคาถูก ไปเติมได้ที่ Badass Tea Store
คำเตือนคลิปนี้มีการสปอยเนื้อหาสำคัญของเรื่อง หากท่านใดไม่อยากโดนสปอยก็โปรดใช้จักรยานในการรับฟัง
บรูซเป็นตัวละครรองในเรื่อง Finding Nemo ครับ เขาเป็นฉลามขาวตัวใหญ่ มีฟัน สองร้อยสอง ซี่ ตัวสีฟ้ากับขาว มีแผลเป็นนิดหน่อย และเป็นผู้นำของกลุ่มสนับสนุนฉลามที่เป็นมิตรกับปลา สโลแกนของเขาคือปลาคือเพื่อน ไม่ใช่อาหาร เรียกว่าหน้าตาดูน่ากลัว แต่จิตใจขัดกับหน้าตาเลยครับ แล้วเขายังต้องการเป็นคนดีอีกต่างหาก เขารู้ว่าหากฉลามต้องการเปลี่ยนภาพลักษณ์ของตัวเองนั้น พวกเขาต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองก่อน นอกจากนี้เขายังจัดประชุมพิเศษที่เขากับเพื่อนฉลามได้แบ่งปันปัญหาของพวกเขา หรือเพลิดเพลินกับอาหารมังสวิรัติและกลายเป็นสมาชิกที่เอาใจใส่ชุมชนทางทะเลมากขึ้น แล้วเมื่อเขาพบมาลินกับดอรี่ เขาก็ไม่ได้กินปลามาด้วยกันสามอาทิตย์แล้วด้วยครับ แม้รูปลักษณ์ของบรูซจะเป็นฉลามที่ใจดีและน่ารัก เขายังแสดงให้เห็นว่าร่าเริง สบายๆ เป็นตัวตลก นอกจากนี้เขายังซื่อสัตย์และมีเจตนาดี อย่างไรก็ตามนะครับ บุคลิกของเขาแตกต่างไปอย่างสิ้นเชิง เมื่อสัญชาตญาณการล่าเริ่มทำงาน และเปลี่ยนเขาให้เป็นฉลามกินเนื้อที่ไร้สติแบบชั่วคราว
โอ้ หอมจัง แซงแซงขวาง ขอคำหนึ่ง
บรูซมีบทออกมานิดเดียวเองนะครับ โดยเขาปรากฏตัวเมื่อมาลินกำลังมึนงงกับอาการขี้ลืมของดอรี่ ในขณะนั้นบรูซได้ยิ้มชวนสยอง พร้อมกับแนะนำตัวเองให้ทั้งคู่ได้รับรู้ และได้เชิญทั้งคู่ไปร่วมงานพบปะของเขาครับ เมื่อมาลินได้ยินเข้า เขาก็อยากจะปฏิเสธ แต่บรูซกลับตื้อเขาจนตกลงไปในที่สุด ตัดมาที่งานพบปะครับ บรูซได้แนะนำเพื่อนฉลามอีกสองคนให้มาลินกับดอรี่ได้รู้จัก และได้ร่วมกล่าวปฏิญาณว่าปลาคือเพื่อน ไม่ใช่อาหารในพิธีบรูซได้สาบานว่าเขาไม่ได้เขมือบปลามาสามอาทิตย์แล้ว ถ้าไม่จริงเขาขอให้เขาถูกเอาไปทำซุปหูฉลาม ซึ่งสิ่งนี้เป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนฉลามของเขาอีกด้วย
ฉันไม่ได้เขมือบปลามาสามอาทิตย์แล้ว สาบานด้วยเกียรติไม่จริงขอให้ถูกหั่นทำซุปหูฉลาม
ต่อมาบรูซได้ไปถามว่าใครอยากจะมาพูดณพิธีกันบ้าง ดอรี่ได้เสนอตัวเข้า และได้แนะนำตัวกับพูดสิ่งที่เธออยากพูดครับ ต่อมาก็ถึงตาของมาลินที่จะได้แนะนำตัวว่าเขาเป็นปลาการ์ตูนพอเหล่าฉลามรับรู้ว่าเป็นปลาการ์ตูน ก็ได้ถามถึงเรื่องตลก มาลินก็ได้เล่าให้ฟัง แต่มันกลับไม่ตลกเนี่ยสิครับ
มันเดินไปหาเอ่อหนอนทะเลที่จริงปกติหนอนทะเลมันไม่พูดหรอกนะแต่พอเป็นเรื่องโจ๊กทุก
หลังจากนั้นมาลินก็ได้เหลือบไปเห็นหน้ากากดำน้ำของคนขโมยลูกของเขา และได้คร่ำครวญถึงลูก จนทำเอาเหล่าฉลามรู้สึกเห็นใจครับ ในเวลาเดียวกันบรูซได้ร้องเพราะเขาไม่เคยได้เห็นพ่อของเขาเช่นกัน หลังจากนั้นก็ได้มีเหตุการณ์ที่มาลินกับดอรี่แย่งหน้ากากดำน้ำกันจนเกิดอุบัติเหตุให้ดอรี่เลือดไหลแล้วบรูซก็ได้ดื่มด่ำกินเลือดนั้นจนทำเอาเขาคลั่งอยากจะเขมือบทั้งคู่ขึ้นมาครับ
ขอคำหนึ่งคุมสติหน่อยสิเพื่อน ท่องไว้บรูซปลาคือเพื่อน ไม่ใช่อาหาร
เหล่าแก๊งฉลามได้ห้ามเขาแต่ก็ไม่มีผลบรูซได้หลุดออกมาไล่ไล่มาลินกับดอรี่จนสุดชีวิตจนกระทั่งทั้งคู่ได้หลบเข้าไปอยู่ในที่ยิงจรวดของเรือดำน้ำเก่าบรูซได้กระแทกรูจรวดนั้นอย่างบ้าคลั่งจนจรวดนั้นหลุดออกมาเข้าปากของบรูซเขาได้สะบัดมันทิ้งครับเลยกลายเป็นว่ามันเข้าไปชนกับลูกตุ้มระเบิดใต้น้ำเข้าทำเอาเหล่าแก๊งฉลามเหนียวตัวรอดไปสู่ชีวิตครับหลังจากนั้นบทของบรูซก็ได้หายไปเลยจนเขามาโผล่ในตอนสุดท้ายของเรื่องตอนนั้นเขาได้มาส่งดอรี่ที่มาหามาลินและเป็นอันจบบทของบรูซครับ แล้วถ้าใครยังไม่รู้นะครับบรูซเป็นฉลามที่ได้รับแรงบันดาลใจจากตัวร้ายในภาพยนตร์เรื่องจอสในปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า แล้วชื่อของเขาเนี่ยก็ได้รับการตั้งชื่อตามฉลามไวร้ายอีกด้วยจากในเรื่องนี้นะครับฉลามตัวนี้ไม่มีชื่อที่แน่ชัดแต่หุ่นจำลองฉลามที่ใช้ในภาพยนตร์ทั้งหมดมีชื่อว่าบรูซซึ่งเป็นชื่อของทนายความของผู้กำกับสตีเวนสปิลเบิร์กในขณะนั้นครับนอกจากนี้ฉากนี้เนี่ยที่บรูซทำลายประตูและตะโกนว่าเฮียบรูซี่มันเป็นการอ้างอิงถึงฉากใน The Shining ครับ
พบกับบรูซี่
และการทำลายประตูเรือดำน้ำยังอ้างอิงถึงฉากใน Deep Blue Sea อีกด้วย จากในเรื่องบรูซอาจจะเกลียดโลมาด้วยครับเพราะในความเป็นจริงฉลามขาวเป็นหนึ่งในสายพันธุ์ฉลามที่กินปลาโลมาแล้วการที่บรูซพยายามกินมาลินกับดอรี่มันแตกต่างกับชีวิตจริงมากครับซึ่งในชีวิตจริงฉลามขาวจะไม่ไล่ตามปลาตัวเล็กโดยเหยื่อที่ควรจะเป็นมันคือแองเกอร์กับชามมากกว่า ส่วนถ้าใครยังไม่รู้นะครับฉลามหลายตัวไม่สามารถหยุดนิ่งได้เนื่องจากต้องมีน้ำผ่านเหงือกเพื่อหายใจแต่บรูซและเพื่อนๆสามารถหยุดนิ่งได้และฉลามขาวต้องเคลื่อนไหวตลอดเวลาเพื่อหายใจกันอีกด้วยอีกทั้งบรูซเป็นบทบาทการแสดงแอนิเมชันบทเดียวของแบร์รี่ฮัมฟรีสก่อนเสียชีวิตครับ ส่วนตัวละครถ้ามาวิเคราะห์นะครับบรูซเป็นฉลามขาวที่น่าสนใจของเรื่อง Finding Nemo ที่ท้าทายภาพลักษณ์ของฉลามที่เราคุ้นเคยในฐานะผู้ล่าอันตรายตัวละครนี้แสดงให้เห็นถึงความซับซ้อนของบุคลิกและความพยายามในการเปลี่ยนแปลงตนเองครับโดยบรูซจะมีลักษณะเด่นคือบรูซเป็นฉลามขาวแต่กลับมีความต้องการที่จะเป็นมิตรกับปลาเขาเผชิญกับความขัดแย้งในระหว่างสัญชาตญาณในการล่าและความปรารถนาที่จะเป็นคนดีอีกทั้งเขายังเป็นผู้นำกลุ่มฉลามที่ต้องการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมและภาพลักษณ์ของฉลามซึ่งแสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้นำและมุ่งมั่นในการเปลี่ยนแปลงครับนอกจากนี้บรูซพยายามอย่างหนักเพื่อจะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของตนเองและเพื่อนๆในกลุ่มโดยการจัดประชุมและส่งเสริมแนวคิดที่ว่าปลาคือเพื่อนไม่ใช่อาหารยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยตัวละครบรูซยังท้าทายภาพลักษณ์ฉลามที่มักถูกมองว่าเป็นสัตว์ร้ายทำให้ผู้ชมได้เห็นมุมมองที่แตกต่างและซับซ้อนเกี่ยวกับสัตว์ชนิดนี้บรูซนี่นะครับเป็นตัวแทนของการเปลี่ยนแปลงตนเองและการพัฒนาตนเองอีกด้วยเขาแสดงให้เห็นว่าทุกคนสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใดก็ตามบรูซสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับปลาอื่นๆซึ่งเป็นการส่งเสริมแนวคิดเรื่องความเข้าใจและความอดทนต่อความแตกต่างครับยิ่งไปกว่านั้นตัวละครบรูซยังช่วยสร้างอารมณ์ขันให้กับเรื่องราวทำให้ผู้ชมรู้สึกผ่อนคลายและเพลิดเพลินไปกับมัน ส่วนสิ่งที่เราจะได้เรียนรู้จากตัวละครบรูซคือทุกคนมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงไม่ว่าเราจะเป็นใครหรือมีพื้นหลังอย่างไรเราก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นครับการให้โอกาสแก่ผู้อื่นและให้โอกาสกับตัวเองเป็นสิ่งสำคัญในการเติบโตและการพัฒนานอกจากนี้การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่นเป็นสิ่งที่สำคัญต่อการอยู่ร่วมในสังคมอีกด้วยครับสรุปนะครับตัวละครบรูซในเรื่อง Finding Nemo เป็นตัวละครที่น่าสนใจและมีความหมายลึกซึ้งเขาแสดงให้เห็นถึงความซับซ้อนของบุคลิกของมนุษย์และความสำคัญในการเปลี่ยนแปลงตนเองมากไปกว่านั้นเนี่ยเขายังเป็นตัวละครที่สร้างความบันเทิงและให้ข้อคิดแก่ผู้ชมอีกด้วยครับ จากในเรื่องนะครับสัญชาตญาณของบรูซนั้นดูโหดร้ายครับมันเลยมีทฤษฎีหนึ่งบอกว่าจริงๆแล้วบรูซเป็นลูกของฉลามวายร้ายในภาพยนตร์เรื่องจอสครับโดยมันมีข้อสังเกตดังนี้ชื่อบรูซในภาพยนตร์จอสมีการใช้แบบจำลองฉลามหลายตัวในการถ่ายทำและทั้งหมดถูกตั้งชื่อว่าบรูซตามชื่อทนายความของสตีเวนสปิลเบิร์กร่วมกับภาพยนตร์จอสนี่อาจเป็นการอ้างอิงถึงตัวร้ายในจอสแต่ก็อาจเป็นการอุทิศให้กับพ่อของสปิลเบิร์กด้วยครับ ประเด็นพ่อของบรูซใน Finding Nemo บรูซไม่เคยรู้จักพ่อของเขาครับเป็นไปได้ว่าเขาอาจมีความใกล้ชิดกับแม่มากกว่าเนื่องจากฉลามขาวมักทิ้งลูกน้อยทันทีที่ลูกสามารถว่ายน้ำได้ประเด็นกลุ่มสนับสนุนฉลามบรูซมีกลุ่มสนับสนุนฉลามที่ยึดมั่นในหลักการไม่ใช่การฆ่าอย่างไม่เลือกหน้าครับนี่อาจเกิดจากคำสอนของแม่ที่บอกเล่าเรื่องราวน่ากลัวของพ่อของเขาแม้กระทั่งในมาตรฐานของฉลามขาวเราไม่ทราบสาเหตุที่แท้จริงที่บรูซตั้งกลุ่มสนับสนุนนี้แต่เป็นไปได้ว่าเขาต้องการหลีกเลี่ยงการเป็นเหมือนพ่อของเขาครับแล้วมันยังมีฉากอ้างอิงถึงเรื่องจอสอีกด้วยครับในฉากไล่ล่าจาก Finding Nemo ดอรี่และมาลินได้ยิงตอร์ปิโดเข้าปากบรูซซึ่งเป็นการอ้างอิงถึงฉากในจอสนั่นเองครับ
ไม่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  เร็วหยิบหน้ากากหยิบมา
ดังนั้นบรูซอาจเป็นลูกของฉลามตัวร้ายที่ถูกเลี้ยงโดยแม่ตัวเดียวแม่ของเขาพยายามให้บรูซเติบโตเป็นฉลามใจดีแต่สุดท้ายก็อาจต้องทิ้งเขาไว้คนเดียวหรือไม่เธอก็เสียชีวิตนั่นเองครับ และก็จบกันแล้วนะครับแล้วถ้าชอบคลิปอะไรแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับให้กับช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับงั้นสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ See you next time ครับ